สวัสดีครับผม วิวสวยๆ มาฝากเพื่อนนะครับ บรรยากาศดีมากเลย สวยงามครับ ถ่ายเพื่อนได้ชมกัน บรรยากาศสุดยอดเลยครับตรงนี้ เป็นป่าปะการัง ป่าชายเลน ไม้อะไรเขาเรียกไม้โกงกางไม้เลยฮะก็เต็มไปด้วยปะการัง สวยงามครับ ธรรมชาติดี อยากให้ดูปะการังแล้วนี่ สวยดี <laughs> มันลายแปลกๆ นะครับ ร่มรื่นดี ชมทะเลชมอะไรมามากแล้ว มาชมหาดปะการังมั่ง ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยว เป็นธรรมชาติมากแต่ว่าไม่มีก็มีนนสองคน หญิงคนชายคนมานน นะ บรรยากาศดีครับ สวยๆ พาเดินชมกัน ชมป่า แล้วก็หาดปะการัง ฝรั่งสองคน ชายหญิง <laughs> มาชมปะการัง เนี่ยธรรมชาติธรรมชาติมากเลยครับ เหมาะมากนะครับที่มาพักผ่อนแถวนี้เป็นธรรมชาติมาก เป็นส่วนตัวมาก ภาพสวยๆนะครับถ่ายเพื่อนได้ชมกัน ตอไม้นี่ไม่ได้ตายนะเนี่ย อ๋อตายแล้ว หรือว่าตายก็มียังมีใบออกอยู่ สวยงาม บรรยากาศดี ชมธรรมชาติป่าชายเล สวยงามครับรากไม้ แต่นี้ไม่ค่อยมีคนมานะครับ คนมาก็มาน้อย เงียบสงบดี เป็นธรรมชาติมาก ธรรมชาติที่สวยงาม เงียบสงบ เย็นสบาย โอเคครับผมก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมกันก็พบกันแค่นี้ก่อน ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าจะยาวเกินไป เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อเสียก่อน ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชมกัน